อ่าอันนี้ออกดีเนี่ย อ่า ลองดูสิ เป็นยังไง
กลัวไม่ดี
โอ้ย เอาหยดเลยเอา <laughs> หยดเลย โอ้ยสิบห้าวันเพื่อเราจะทำการขยายท่อตรงนี้ ทำให้เปลือกมันนิ่มกว่านี้ เราอาจจะรู้ความรู้สึกตรงนี้มันจะยังไม่ไม่นิ่มพอไม่เหมือนเปลือกสโหน่อะนึกภาพไหม เราจะทำยังไงให้มัน นิ่มกว่านี้ก็ต้องใช้ตัวฝาเขียวนี้ในการทา เวลาทาก็ทาช่วงที่ว่าเราพักหน้ายาง
อ๋อ
ไม่ใช่ทาทาไม่ใช่กรีดอย่างนี้เราทาเลยไม่ใช่
กลางวันหยุดเช้าหยุด
อ่าที่จะบอกว่าวันไหนเราเว้นเว้นการกรีดอ่ะ วิธีการก็คือถ้ามันลอกขี้ยางได้ก็ให้ลอกขี้ยางแห้งออกเพราะมันจะแข็งตัวใช่ไหม แต่ถ้ามันลอกไม่ได้มันยังเป็นแบบคือแค่เป็น อ่าหมาดๆอยู่อะใช้ด้ามเนี้ย
ไม่ใช่
ขูดเลย
พี่ก็เอานั่นแหละขุด
ขูดเลย แล้วก็เอาฝาเนี้ยทา แล้วหลักการทาเนี่ยทาก็พัฒนาเรื่อยๆ
เรื่อย
คืออันเนี้ยเวลาทาเนี่ยสมมุติว่า อันนี้ไม่มีเราลอกขี้ยางออกแล้วนะ ไม่มีน้ำยางไหลแล้วนะ เวลาทา ก็ ขูด อย่างนี้เลย
อ๋อ
เวลาทานะ ก็คือจุ่มครั้งจริงๆอะจุ่มครั้งเดียวนะแต่ผมกำลังจะทำท่าให้เห็น
ขูดขึ้น ขูดขึ้นเหรอพี่คิวขูดลง
ได้หมด ได้หมดไอ้นี่นี่คือครั้งแรกนะครั้งที่หนึ่ง
อือฮึอือฮึ
ใช่ไหม แต่พอครั้งที่สองตอนกลับอ่ะมันไปอย่างนี้แหละ มันจะค่อมมันจะค่อมแผลแบบนี้ แต่เราจุ่มครั้งเดียวเนี่ยเราไม่ได้ไปไหนเลยก็คือหนึ่ง ตอนกลับอ่ะ จบแล้ว
เวลาพี่ใส่พี่ใส่ถึงที่นี่อ่ะมันดำๆพี่ก็ใส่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 มันหมด
อ่ะ อันนี้ถ้าพี่จะใส่อย่างนี้คืออันนี้เขาเรียกว่าการสร้างเนื้อ
มันไม่รู้ละพี่มันขาดตรงไหนพี่ก็ทาทาทาไปตรงนั้นแหละ
สร้างเนื้อ อ่ะเนี่ยคือถ้าพี่ทำอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการสร้างเนื้อสร้างเปลือกใหม่ มันไม่มีประโยชน์นะไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะที่พี่ทำแบบนี้
ไม่รู้ถึงพี่ของพี่มันหมดไวไปทา
<laughs> ก็คือทาอย่างนี้ด้วยใช่ไหมได้หมดไว
ใช่ อืม
แต่ถ้าเราจะเอา
เราเน้นเน้นเน้นช่วงนี้พอเน้น่
อาเพื่อเราจะเอาความนุ่มความนิ่มขยายแล้วน้ำยางออกนานต้องทำแค่นี้ เพราะอีตอนที่เราทามาแบบนี้มันเข้ากับว่าเขาได้ลงไปในท่อน้ำยางแล้ว
อืม
แล้วอันที่สองตอนระบบกลับแค่นี้มันจบแล้วเพราะมันมาได้ถึงนี้แล้วไง
ไม่รู้พี่ของพี่นะ
แล้วสิบห้าวันเนี่ยมันก็จะ
ประมาณ
ไล่นี้พอดี
พี่ใส่ข้างบนมันดำๆอ่ะพี่เห็นมันดำๆพี่ทนไม่ได้พี่ก็ทาดำๆข้างบนอ่ะ
อันนั้นก็คือผลผลลัพธ์อีกอันหนึ่งผลลัพธ์คือการสร้างเปลือกใหม่ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าผลลัพธ์คือการสร้างเปลือกใหม่ นี่หลักการของสิบห้าวันทาทีสิบห้าวันทีแล้วก็มันจะเข้าสู่ระบบ ที่บอกว่า ถ้ามันเป็นสวนยางแบบยั่งยืน เดือนหนึ่งให้ฉีดใส่ปุ๋ยต้นทีหนึ่ง ทาไอ้นี่สิบห้าวันทาทีหนึ่ง มันจะมันจะให้น้ำยางออกนานไง
อืมอืม
ที่เราพูดว่าทำไมน้ำยางมันไม่ออกนานทำไมไม่เพราะหนึ่งต้นยางมันไม่มีพลัง ถึงจะมีใบเขียวใบดูดีแต่ต้นยางไม่มีพลัง เมื่อเมื่อต้นยางไม่มีพลังเราต้องใช้วิธีการนี้ไปกระตุ้นเขา ให้เขามีพลังให้ได้ อันนี้ก็เลยมีมี มีขั้นตอนของการฉีดลำต้นเข้ามาเป็นการใส่ปุ๋ยให้กับลำต้น แต่ถ้าทำให้ให้ออกดีแค่นี้เอง แล้วก็ผมการันตีแบบนี้ว่าถ้าเราทำไปในขั้นตอนนี้ผ่านไปในเดือนที่หนึ่งและเดือนที่สองถัดไปนั้นน่ะ น้ำยางเนี่ยจะไหลนานขึ้นไปเรื่อยๆแต่นี่มันไม่มีข้อกำหนดของคำว่า ไหลนาน มันต้องเกินหกชั่วโมงอันนี้ขั้นต่ำนะ และมันก็ไปรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งอ่ะมันก็กลายเกินว่าสิบสองชั่วโมงแล้ว เพราะบางคนเนี่ยเขากรีดยางเนี่ยอย่างที่จังหวัดน่านเนี่ยกรีดสี่โมงเย็น แล้วก็หกโมงเช้ามาหยอดน้ำกรด แสดงว่ามันไหลทั้งคืนมันหยดมาทั้งคืนอ่ะ
อืม
ผมมีตัวอย่างไม่ใช่ว่าผมมาซีซัวพูดไม่อันนี้คือคนที่เขาทำก่อน แต่ตอนแรกเขาเขาก็เจอปัญหาเดียวกับเราเนี่ยแหละ
แต่นี่แกยายทำผิดด้วยแกแกตัดเสร็จปุ๊บแกนั่งพักสิบนาทีแกก็ไปใส่เลยน้ำยางกำลังไหล
โอ้ไม่ได้มันต้องรอไหล
โอ้ไม่ใช่
เออเสีย
ให้หมด
ไม่ได้มันเป็นอย่างนี้มาสองสามปีแล้วแหละ
หมด นั่นแหละ
มันไม่ได้มันก็เลยไม่ได้น้ำยางไง
เออไม่ใช่คือพฤติกรรมเป็นอย่างนั้นหรือว่านะพอนี้มาก็ถึงเวลาก็ต้องลดของมันตาม
ครับ มันก็ไปเพราะว่ามีมีไอของไอ้ตัวน้ำกรดด้วยไง
ใช่ แล้วแกกรีดอ่ะแกหยอดอ่ะแกไม่ถนอมแกไม่ใช่หยอดอย่างเราเนี่ยเราก็ค่อยหยอดแกอันนี้ก็จะก็แกบีบปุ่ง
โอ้โห
อืมสนละ ยี่ห้อ
อย่างนั้นไม่ปืด
เออ
โอ้โหอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แกนั่นแหละปวดหัว
แกรีบ
เปิดหัว นี่ก็เวลาสิบโมงเช้า น้ำยางก็ไหลเลย นี่เป็นการทดสอบของการ ใช้แมคโครซูเปอร์เมดและก็แมคโคร ฝาเขียวสูตรสอง ในสวนยางใหม่เปิดใหม่ของท่านพันตำรวจพันตำรวจเอกประกิต ยามานนท์
ดีกว่าขึ้นเม็ดแล้วมีแต่ขี้ยางน้อยๆเม็ด
การไหลก็โอเคอยู่นะ
อันนี้มีดที่เท่าไหร่นะ
ครั้งที่สี่ ยังบริทาได้นี่แต่ว่ากรีดก่อน
มีดที่สามอันนี้มีดที่สามนะครับแต่ยังไม่ได้ทายาครั้งที่สี่ยังไม่ได้ใช้ฝาสีเขียวเลย กรีดลองทดลองกรีดดูเมื่อเช้าเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้และน้ำยางก็ปรากฏว่า ยังไหลไม่หยุดนะครับหลังจากที่ไม่ได้ออก หลังจากที่น้ำยางไม่ออกมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีกว่า หนึ่งปีกว่าแล้วต้นยางต้นนี้ที่ไม่ออก แล้วก็ได้ใช้ น้ำยาแม็กซี่ มาทาตามที่ ได้ ทดสอบใน คลิปแต่ทำตามที่คลิปบอกมาแล้วก็ปรากฏว่า มีดที่ ทาครั้งที่สามแล้วจะทาครั้งที่สี่ก็ลองทดสอบลองกรีดดู ก็ปรากฏว่าน้ำยางต้นนี้ ไหลออกเยอะมากเลยนะครับนี่ กรีดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไหลไม่หยุดเลย รู้สึกว่า ได้ผลดีจริงๆครับ ในอันนี้คือน้ำยางที่ ไหลไม่ตรงร่อง ก็เลย ไหลอาบต้นยางลงมาครับ นี่คือผลงานของแม็กซี่ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดจริงๆดูน้ำยางนะครับเต็มร่องเลยน้ำยางหนามากอยู่ในร่องนี้ ดูครับดูน้ำยางยังหยดอยู่เลยครับ นี่ น้ำยางยังหยดอยู่เลยนะครับ ดูนะครับ ครับใช้ได้ผลดีจริงๆครับ ได้ผลดีมากเลย ครับ ลองมีดแรกครับ ลองมีดแรกใกล้จะครึ่งถ้วยแล้ว
ใช้มีดเจ๊บงที่คุณภูมิให้มา กรีดยางที่เราทาฝา เขียว ทิ้งไว้ ปรากฏว่าน้ำยาง ไหลเต็มหน้า เต็มหน้าร่องรอยรอยมีด แล้วก็ ไหลเร็วไหลแรง ด้วย แต่ว่าจะไหลนานไหมเดี๋ยว สักครู่หนึ่งประมาณสักสองชั่วโมงก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่วันนี้ใช้ มีดเจ๊บง กรีดปรากฏว่า น้ำยาง ไหลเต็มหน้าแสดงว่ามีดใบมีด สามารถเปิด ท่อน้ำยางได้ เยอะกว่าใบมีดที่ใช้ ที่ผ่านมา
ครับไหลนี่ติดนี่เลยนะ ขนาดนี้ยังยังไหลอย่างนี้เลยนะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะ โอ้ย โอ้ย แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้พี่ตอนนี้พี่จะต้องเลือกแล้วระหว่างหน้านู้นกับหน้านี้ ใช่ ใช่เพราะว่าจะไปกี่สองฝั่งนี้มันไม่ได้ไงฮะมันอันตราย ใช่อันนี้เดี๋ยวเกิด
นี่มันพื้นตัวแล้ว